ขอให้เธอทั้งหลายผู้เป็นลูกของพระพุทธเจ้า ขอให้เธอทั้งหลายผู้เป็นลูกแห่งพระธรรม ขอให้เธอทั้งหลายผู้เป็นลูกของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความตั้งมั่นและก็ศรัทธาไม่เสื่อม ต่อความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เพราะหมายถึงเอาผลที่จะเกิดขึ้นกับใจของเธอทุกคน เพราะถ้าจิตของเธอมีความมั่นคงต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในคราวใด เธอก็จะสิ้นความลังเลสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเป็นสุขเธอก็ไม่สงสัยในผลนั้น เหตุที่ทำให้เธอเป็นทุกข์เธอก็ไม่สงสัยในผลนั้น เราจึงขอให้จิตของเธอทุกคนจงเป็นผู้เข้าถึงซึ่งคุณพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์อย่างหมดคำว่าลังเลและสงสัยด้วยประการทั้งปวง ก็ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่เธอได้กระทำไว้ในพระพุทธศาสนา มีจิตศรัทธา กระทำด้วยความศรัทธาเชื่อว่าเราทิ้งลงไปในพระพุทธศาสนาไม่สูญเปล่า แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เรายอมทิ้งในสมบัติของโลกนี้ก็เพราะเราหมดความเยื่อใยยินดีกับความเป็นมนุษย์ สมบัติเหล่านี้จึงไม่ได้เป็นของมีค่าและมีความหมายอะไรกับเรา จึงเราเอามาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อ พระศาสนาเพราะพระศาสนายังมีประโยชน์ต่อคนอีกมากมาย สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เกิดมามีกำลังน้อยคือมีกำลังใจอ่อนก็มาก มีกำลังใจดีแต่ว่ามีปัญญาน้อยก็มากมีศรัทธาน้อยก็เยอะ มีศรัทธามากก็มีมีปัญญาน้อยก็มาก นั้นคนเหล่านี้จึงมีอีกหลายหลายคนที่นับไม่ถ้วนที่จำเป็นต้องได้อาศัยพระพุทธศาสนาเพื่อมีหลักในการประพฤติปฏิบัติจิตใจของตน ไม่เหมือนกับโอกาสของคนที่ไม่มีพระพุทธศาสนาก็เท่ากับวงวงเวียนอยู่ในวกวนที่ไม่อาจจะหลุดพ้นในสิ่งที่เขากระทำกันได้ แต่เราทุกคนเนี่ยได้พึ่งพระพุทธศาสนา เราเห็นคุณค่าในพระศาสนาอย่างแจ่มแจ้งว่าทำให้เราเนี่ยไม่ต้องอยู่ในวงวังวน เรายังเดินออกมาจากวังวนนะอยู่ในขอบของวังวนได้ เรายังรู้แล้วก็เห็นแล้วก็เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอน เราจึงเป็นผู้มีโอกาสดี นั้นกุศลและความดีที่เธอกระทำมานี้แล้วก็ยังประโยชน์ให้กับคนอีกจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน คนเหล่านี้ก็ได้พึ่งอาศัยในพระพุทธศาสนาเยี่ยงเรา ในยุคในเบื้องหน้าคนเหล่านี้ก็จะมีศรัทธาที่มั่นคงต่อพระพุทธศาสนาต่อไปแต่สำหรับเราแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่ได้กลับมาเพื่อจะบำรุงพระพุทธศาสนาอีกไม่ว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ใดๆในอนาคตกาล ขอให้เธอจงจะสามารถดำรงอยู่ด้วยจิตอันมั่นคงว่าเราเป็นผู้ประสงค์ ที่พึงปรารถนาที่จะกระทำต่อพระพุทธศาสนา ด้วยศรัทธาที่ไม่เสื่อม เป็นผู้ที่มีความรักและเคารพจริงในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์อยากโดยไม่หันเหหาที่พึ่งอันใด ที่ทำให้ใจของเรานั้น กังวลแล้วก็เป็นโทษ บุญเหล่านี้ จงมาบังเกิดเป็นพลาอานิสงส์ให้จิตของเธอทุกคนจงมีความหนักแน่นหนักแน่น ในสิ่งที่เธอคิด จงเป็นผู้มีความหนักแน่นในสิ่งที่เธอตัดสินใจ ที่สามารถจะดำรงไว้ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่เสื่อมคลาย ขอให้กุศลทั้งหมด จงมารวมกัน ยังให้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเธอทุกคนเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยความมั่นคงในพระรัตนตรัยอย่างนี้เป็นที่สุด เพราะเราเชื่อว่าบุคคลผู้ใดก็ตาม ถึงซึ่งคุณพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ดีแล้ว บุคคลเหล่านั้นจะพ้นจากความเดือดร้อนทั้งกายและใจทุกเมื่อ และเราก็เชื่อว่าผลของความดีที่เธอทำมานี้ทั้งหมดจะยังให้เธอถึงซึ่งผลที่กล่าวมาอย่างแน่นอน และก็มีความบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นเรื่องปกติวิสัยของผู้ได้ตั้งใจกระทำความดีอย่างไม่เสื่อม นั้นที่สุดแห่งพรของเราเราจึงประสงค์ให้เธอทั้งหลายเป็นผู้ที่มีจิตอันมั่นคงต่อพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่ให้เสื่อมไม่ให้คลายออกไปจากความคิดไม่เสื่อมจากการกระทำของเธอแม้ชั่วขณะจิตเดียวและเวลาเดียว ต่อให้อกุศลกรรมเก่าจะมีภละกำลังมากเพียงใด ต่อให้ความเป็นผู้มิจฉาทิฏฐิเก่าจะพึงบันดาลปรุงแต่งให้มีความคิดไปทางไหน ก็ขอให้กำลังบุญที่เธอได้กระทำมาทั้งหมดนี้ที่ร่วมกระทำความดีไว้ในพระพุทธศาสนายังคุ้มครองใจของเธอให้มีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างไม่เสื่อมทุกที่วาราตรีจนกว่าเท้าของเธอจะได้ถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ